บรรยากาศสวนลุม ตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวเงินตัวทอง บรรยากาศเช้าๆสวนลุม สวนลุมพินีค่ะ คนมาเดินออกกำลังกายเยอะแยะ สวนลุมพินี มาออกกำลังกายกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาเดินเล่นออกกำลังกายกัน แล้วก็เอาบรรยากาศเช้าๆสวนลุมพินีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามารับชม ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ เขียว ค่ะ เดินดูบรรยากาศ วันนี้แดดออกค่ะ ฝนตกทุกวันหลายวันแล้ว แดดไม่ออก วันนี้ท้องฟ้าสดใส เดินสบายสบาย ชิลๆ สวนลุมพินีค่ะ ที่สวนลุมพินีนะคะ มีน้องแมวด้วย น่ารักน่ารัก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ น้องนาง ยังไม่เคยไลฟ์ ลองไลฟ์ดู <laughs> มาเดินออกกำลังกาย ค่ะ ตอนเช้าๆอากาศดีค่ะ ตอนเช้าๆอากาศดีมากค่ะ เหมาะสำหรับมาวิ่งออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ เหมาะมาวิ่งกับออกกำลังกายทุกคนค่ะ แล้วก็ สบายๆตอนเช้า อากาศดี ตอนเย็นก็มีนะคะ มีคนมาออกกำลังกายเหมือนกัน จะมีช่วงเช้าช่วงเย็น แต่ตอนเช้าๆจะเย็นสบายกว่าวันนี้มีแดดออก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มีน้องแมวด้วยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ น้องแมว น้องเหมียว น้องเหมียวน้องเหมียว น้องเหมียวค่ะ สวัสดีค่ะน้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวน้องเหมียว มีคนให้อาหาร ไม่หิวเหรอคะ ที่สวนลุมพินีค่ะ เหมือนสวนลุมพินีใช่ค่ะ ที่สวนลุมพินีนะคะ
เรียนผู้ใช้บริการสวนลุมพินีโปรดทราบ อีก 10 นาทีจะถึงเวลาเคารพธงชาติ สำหรับนักวิ่งที่จะหยุดเพื่อเคารพธงชาติ โปรดชะลอความเร็วลง เพื่อเตรียมเคารพธงชาติด้วยความห่วงใยจากสวน
ใช่ค่ะสวนลุมพินีนะคะ ที่สวนลุมพินี
เรียนผู้ใช้บริการสวนลุมพินีโปรดทราบ
เขียวสงบดีค่ะ
อีก 10 นาทีจะถึงเวลาเคารพธงชาติ
ใช่ค่ะ <laughs>
สำหรับนักวิ่งที่จะหยุดเพื่อเคารพธงชาติโปรดชะลอความเร็วลงเพื่อเตรียมเคารพธงชาติด้วยความห่วงใยจากสวนลุมพินี
ขอบคุณมากนะคะ พี่ นกชวนชิม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชม อืม ขอบคุณค่ะ ครั้งแรกนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะคะสวนลุมพินีนะคะ อืมอือฮึ อากาศที่เขียว ขอบคุณมากนะคะพี่นก ที่เข้ามารับชม ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องนางจะกลับไปที่บ้านนะคะ บ้านพี่นกนะคะเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นก แค่นี้ก่อนนะคะงั้นน่ะ วันละนิดวันละหน่อย ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย ค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
คอนโดเหรอ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มีตัวเงินตัวทองด้วยนะคะ เยอะ เดินเดินวิ่งวิ่งแต่ส่วนมากก็เดินเอานะคะ แล้วก็ใช้ เครื่องออกกำลังกาย วันละนิดวันละหน่อย น้องเหมียวน้องเหมียวนี่ค่ะ แม่น้ำ น้องเหมียวน้องเหมียว นะจ๊ะ น้องเหมียวน้องเหมียว โอเคค่ะ